สวัสดีครับ มาเจอกับช่องคนลุยป่าอีกแล้วนะครับ จากที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับกับ ไอ้ลูกกระเบากรักนะครับที่ ช่วยรักษานะครับโรค เรื้อนเรื้อนกวางนะครับพวกสะเก็ดเงินครับตอนนี้ตอนนั้นผมถ่ายให้ดูแต่ลูกนะครับวันนี้ผมพา มาดูถึงต้นครับวันนี้มาดูลักษณะต้นลักษณะใบถึงที่นะครับ นี่ครับคือต้นของเจ้ากระเบากรักครับ ตอนนี้ก็อากาศชื้นครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ นี่ครับต้นกระเบากรัก ลักษณะสีของต้นนะครับโทนโทนสีจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีขาวอมน้ำตาลนะครับสลับเป็นด่างตะไคร่น้ำนะครับด่างตะไคร่น้ำ สีเปลือกออกขาวๆตะไคร่น้ำสลับอมน้ำตาลเขียวนะครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับ นี่คือ ลักษณะต้นเจ้ากระเบากรักนะครับ นี่ครับจะมีตะไคร่เขียวๆนะครับสลับขาวน้ำตาลนะครับ นี่ครับลักษณะใบโอ้ลักษณะลำต้นครับ นี่คือแตกแขนงออกมาครับนี่ นี่ก็แตกแขนงออกมาครับ นี่ก็ใช่นะครับ ต้นกระเบากรักนะครับ มาดูลักษณะใบครับนี่ครับ นี่คือลักษณะใบครับ ใบจะหนานะครับหนา มันนะครับพื้น มันลื่นนะครับหน้าใบจะลื่นนะครับ หน้าใบจะมันครับ นี่ครับจับไปจะมันนะครับลื่นลื่นนะครับจะไม่มีขนกำมะหยี่นะครับ ไม่มีนะครับ นี่ครับลักษณะใบ นี่คือหลังใบนะครับ นี่คือเจ้าต้นกระเบากรักนะครับ วันนี้มาถ่ายแต่เช้ามืดนะครับเพราะว่า เข้าป่าแต่เช้าครับวันนี้ จะรีบเอาเห็ดไปส่งเขานะครับเลยต้องรีบมา นี่ครับ กิ่งที่จะแตกใบเขาจะ ยืดออกมานะครับแล้วก็จะมีใบ สลับกันนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับนี่ครับ เขาจะยื่นกิ่งใบออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็แตกเป็นใบนะครับ สลับกันตรงข้ามกันนะครับสลับกัน ตอนนี้ลูกเขาร่วงหมดแล้วนะครับลูกเจ้ากระเบากรัก มาตอนนั้นลูกยังเยอะอยู่ครับ นี่ครับลักษณะข้างในนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เม็ด ซ้อนๆกันนะครับ กองกันอยู่นะครับ เหมือนกับ ลูกยางนะครับ ลูกยางเหมือนกันเลยครับ ลูกยางหรือแพรกุยนะครับ นี่เป็นเป็นรอยกัดของลิงนะครับ คือลิงเขามากินนะครับ นี่ครับ ลิงกินครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ ครับ ลักษณะเปลือกขนนะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ เปลือกขนเป็นกำมะหยี่นะครับ สีน้ำตาลนะครับ อมดำ นี่ครับ ลูกเขาร่วงเลยครับ นี่ก็ใช่ครับ การเอาไปปรุงเป็นยาเคยลงแล้วนะครับ เอาไปให้เราเอาไปทุบนะครับ ทุบแล้วก็หุงน้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันมะพร้าวหุงนะครับ เอาไว้ทานะครับ ทาบ่อยๆนะครับ ส่วนยากินเราให้ใช้ยาครอบจักรวาลกับน้ำแท่งนะครับ ต้มกินภายในนะครับ ส่วนยาทาให้ใช้เจ้ากระเบากรักนะครับ ไปทุบหุงกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ เอาไว้ทาครับ ใช้ทาบ่อยๆนะครับ นี่คือ สูตรรักษานะครับเลือนกวางนะครับสะเก็ดเงินนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ คนลุยป่านะครับ ตอนนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ